สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับไลฟ์กลุ่มปิด อี พี ยี่สิบ ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแล้วก็ซ้อแอน เมื่อคืนนี้ครับซ้อแอนก็ได้ชุดใหม่สีขาวที่แฟนคลับได้เห็นกันนะครับ บอกเลยว่าสวยดูสง่า <laughs> สีขาวก็สวยไปอีกแบบนะครับสำหรับซ้อแอนเหมือนเจ้าหญิงเจ้าหญิงเหมือนเหมือนตุ๊กตานะครับสำหรับชุดนี้ก็สวยใส่ชุดอะไรก็สวยก็น่ารักนะครับสำหรับซ้อแอนซ้อแอนก็จะเป็นคนที่พยายามที่จะหาชุดใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันจะได้ไม่เบื่อนะครับเวลาทำกลุ่มปิดไลฟ์กลุ่มปิดต่างๆหรือว่างานโชว์แม้แต่วงของซ้อแอนเองก็ตามก็จะมีชุดใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันจะได้ไม่เบื่อแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่แอดมินดูแล้วน่ารักนะครับทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกับแอดมินนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนบนเวทีนะครับ
มองมองมองสายตาแลจ้องแล้วก็มองประสานลงใจ เห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเจอตอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูสิเป็นดังตึกตักตึกตักตึกตักตักทำไม่ได้เอาไว้หมดเหมือนมันคนละตัวตัวลายมองมองมองสายตาแลจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไรจ้าเห็นกันละไม่นานเท่าไรเจอตอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูสิเป็นดังตึกตักตึกตักตึกตักจะทำไม่ได้เอาไว้โหดเงินมันคนละตัวตัวลายมาให้ใจซ้อนความจองจะเด้อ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 นางเด้อ แม่นอย่างเด้อที่มาเก็บกันทางอายบอกแค่ย้อนทางแห่แนวแน่ใจชายบ่ลงเกินบ่ทำลายเหตุของเดิมเขาความเก่งเจ้ากินดอกจะแต่งขับเพชรก็อยากหาไว้แต่งนางรักจริงหวังแต่น้องสาวไว้ลงลองเจ้าให้เราให้รอดลงปากอาใจยอดหญิงจากมันน้ำนิ่งอยู่บนใบบอนสามวันบางเป็นดนตรีหากน้องนารีเปลี่ยนใจเสียก่อนความรักของเจ้าทำไมเหมือนฟังได้ไฟไม่หมดแน่นอนจะมาลืมตายแต่ก่อนรักกับคำอ่อนต้องนอนหัวใจไปที่น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนไปได้น้องเป็นคนจองเจ้าก่อนจะได้นอนจะได้ไปนอนนอนพื้นเขาและไม่เจ้าไปสู่ไฟลืมหัวใจมาลงสวยใจของเรายังที่เจ้าไปสนใจออกตองยังเจ้าไปสนใจออกตองสีเขาละดอกยังมีทองตึกสีผู้แบบนี้ไปที่ถนนไปนอนลบคนผู้บ้านจะได้มานั่งสุขลุกน้ำตาน้ำตาได้นอ อีลุงสมปองนี่น้องมีสายน้องเองเห็นว่าสูเอาแต่สนุกไม่ได้อุกหัวใจเพียงเตือนให้คิดก่อนทำเพียงเตือนให้คิดก่อนทำทิ้งทุกปัญหาโดนแล้วเกินไป หากกบาลเพื่อพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เสียอกเสียใจ อับอายและอายนะคนเขาที่ทาเจ้านาไปไหนพี่เองก็ได้แต่ใจ พี่เองก็ได้แต่ใจสมองขับไปเรื่องคนไม่มีขยะที่เป็นแนวนี้แนวคนสติคนไว้ที่ทาหักไปเขาไก่เบื้องหน้าตีพาไอ้ลำเพียงเอียงมันไปก็จะได้งงวงเอียงมันไปก็จะได้งงวงขาดสำหรับในเพียงโอปินเซินปีหักไล่เวินพี่เดิน พี่เดินโอมเอ
ใจเคยผูกมันเรื่องอายยังคงบอกหายว่าสิลืมก็ยามใด น้ำตาไหลอยู่เลียเลีย ละนา เออ
ขอกราบเรียนทุกทุกท่านผู้ติดตามผลงานลานขอน้อมเข้ามาต่อ หมอลำใจเกินร้อยมาละเด้อแม่พอสนองคุณผู้อาจารย์ศรัทธาเจ้าผู้สุคน เป็นพระคุณเลื่อนล้นได้มาเพิงใบบุญพวกลูกหลานเจ้าคณะสิบ่ลืมพระคุณทาน ขอบพระคุณกรรมการการจัดงานในวันนี้ต้อนรับดีสมกับเป็นบุญใหญ่ คณะเจ้าภาพพร้อมทั้งพี่น้องบ้านดุลศาสตร์เพิ่นได้เอาใจใส่คือดังพี่และน้องมาแล้วตั้งแต่นาน
ขอนำพาทุกทุกท่านเข้าสู่การแสดง นำผลงานคารวะยืนสนองพระคุณทาน รายการโชว์พัดไปแล้วพี่น้องเห็นความยิ่ง ใหญ่ แนวใดดีหาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยังแต่ละปี ป้อนได้ที่ในซอยสี่เป็นแสงส่องได้มองเห็น ถือว่าเป็นพระคุณคักมาซอยเติมเสริมใหม่ บัดนี้ฟังลำเลืองเป็นนิทานสา ต่อ เตยให้สมคุณพ่อเตยให้สมคุณแม่แต่เที่ย คือจนสอดแจง แต่ลาแล้วจะคอยเมื่อ เออเออเออ เออ พี่น้อง เออ